สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิร์ดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนเช้าท่านผู้ชม สวัสดีตอนเช้า พี่น้อง มื้อนี้ก็เกิดปรากฏการณ์ ทะเลหมอกยามเช้าหลังจากที่ฝนตกเมื่อวานเนาะเมื่อวานฝนตกแห้งแห้ง มื้อนี้ตื่นขึ้นมาแนมลงทงเพราะว่า หมอกเต็มทุ่งนา บ้านเฮาก็สิคล้ายๆประมาณอายฝนนะพี่น้อง เนาะ มื้อนี้สิบ่ค่อยเห็นแสงแดด บ่ค่อยเห็นตะเวนขึ้นหน่อยนึงเนี่ย หลังจากที่ฝนตกเมื่อวานนี่แห้ง ดินก็เปียกซุ่ม หญ้าแห้งๆที่ตายก็อาจสิเขียวขึ้นมา อีกครั้ง ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าแล้วเด้ มื้อเช้านี่แห้ง จนบ่เห็นหยัง หมอก พุ่นแนมลงทงเห็นบ่ ของปลูกก็สิบ่ได้หดหลายมื้อ ยังซุ่มอยู่ คันแม่นฝนตกอีกรอบก็คือสิตายพู้นแหล้วมัน บวมน้ำ
มีแต่ทะลุวงเยอะอยู่
ตื่นมากันพากันเข้าสวน
สบายดีพี่น้อง
ใกล้สิได้เก็บแล้วบ่ยายรุ่นกะหล่ำนะฮะ
โอ้ยนี่เด็กตัดสิไปให้งัวกินมันบ่งกินมุ่นมาแหละ
เอา
คนบ่ได้กินดอก
บ่งลงยอด
บ้องเข้าเต็มอยู่มันบ่จักแนวเอาออก มันบ่ได้คือแนวอื่นเลย กินงัวกิน ไก่กับพ่อไก่โอ้ยมุ่นหมดแหละ
เห็นบ่ ฝนตกมื้อเดียว เริ่มสิมีสีเขียวขึ้นมาแล้ว หญ้า เจ็ดโมงกว่ายังมีอายหมอกจางๆอยู่ ท่านผู้ชม เมื่อวานนี่ฮ้อนฮ้อน แดดพร้อม เมื่อวานนี่ฝนมันตก น้ำท่วมนานผักพี่น้อง ก็เลยพากันไปเซอะอันหัวหอมแดงกับยายบุญนี่มาตากไว้อยู่เถียงลุงเลินเนาะ เพราะว่ามันแก่แล้ว แต่ยังบ่ทันได้ขุดเพราะว่าฝนตกลงมา ก็เลยพาเซอะเซอะมาตากอยู่นี่ หอมแดงสองรถเข็นพุ่น ยังบ่ทันได้มัดจุกไว้อยู่ แต่ว่าเริ่มสิแห้งแล้ว ก็สิมัดเป็นจุกไว้แล้วก็ห้อยไว้ หอมแดง แทบสิบ่เห็นแสงตะเวน หมอกมันลงแฮงพี่น้องตื่นมาก็พากันเข้าสวน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
คือของบนทำไรนี่ เออตัวนี้ปลอด
หัวใหญ่เด้
ปลอดภัยว่าแถวนี้งาม เด้อบ่งเขาเบิด
ของยายรุ่นน่ะบ่งเข้า ต้นข้าวโพดก็ตัดไปให้ควาย เป็นหัวพี่น้องเป็นหัว หัวใหญ่อยู่กะหล่ำเนาะนี่มันห่อแล้ว ห่อหมดแล้ว คันแม่นฝนตกแฮงนี่ ตายเด้กะหล่ำนี่ คันแม่นฝนตกอีกรอบสองรอบสาม เพราะตรงนี้มันเป็นฮ่องน้ำไหลเนาะ ฮ่องน้ำไหลลงกัน มาจากเถียงลุงเลินนี่ แต่ก็สิบ่ได้หดน้ำหลายมื้อ เป็นอาทิตย์พู้นละ เพราะมันยังเปียกยังชุ่มอยู่ เป็นหัวอยู่ แต่ว่าบ้งอยากลงเด้ ถ้าบ้งลงตัวใดแล้วตัวนั้นตาย กะหล่ำนะจ๊ะ หอมแดงเมื่อวานนี่ลกบ่ทันเบิดเด้พี่น้อง ยังเหลืออยู่ สามสี่ สามสี่หนานเนาะ อันนี้ แต่ว่าใบมันตายไปแล้วล่ะ นี่ อันนี้ก็แม่น ปลูกผสมกับ ผักหอม แต่ว่าตัวนั้นน่ะ มันยังเขียวอยู่ บ่ทันลก ปลูกนำหลัง บ่ต้องใช้เสียม เอามือลกเอาโลด เดี๋ยวลกออกแล้วก็สิปลูกอย่างอื่นใหม่ นี่ ท่านผู้ชม อันนี้คุณยายปลูกเด้ คุณยายแล้วก็ปลูกเองแล้ว เอาบุญ เต็มเราไปใส่รถเข็นเอามาเอา ไปใส่รถเข็นพุ่น อันนี้ก็สิได้อยู่ประมาณรถเข็นหนึ่งเนาะ แต่ต้นหอมก็จะปลูกรอบเดียวนั่นล่ะ หอมแดง ปลูกลาก็บ่เป็นหัวอีก จนต้นมันตาย ตกมันหมด ดูท่านผู้ชม ไปลกทุกคน นี่ นี่แน่ นี่แน่ อ่ะ ตะกร้า ลกแค่นานเดียวเนี่ย ได้บักหลาย อันนี้มันปลูกรวมลกยากอยู่ อันนี้จะเป็นเม็ดผักชีเนาะ มันแก่แล้วก็สิตัด เอาไปเฮ็ดพันธุ์ปลูกอีกปีหน้า ฟ้าวลกเดี๋ยวฝนสิตกอีกรอบเนาะ เขาเจ้าว่าสิกลับมาหนาวอีกรอบพี่น้อง หางกะฮ้อน เออนี่ใบมันหิใบมันจะร่นไปแล้ว เหลือแต่หัวมัน ใบมันจนแห้งเบิด ลกมันเบิด อ่าใช่ โอ้ยหมากอะไรมันก็แก่ไปแล้วนะ เฮ้ยเมยไปเอาคุณยายบ่
บ่เป่าของ เป่าจอก ถึงแม่จะมืออื่นพุ่นละ ทางมาก็โทรหา อย่ามืออื่นพุ่นละจังเป่า
ท่านผู้ชมมันรกยากมันปลูกปนกัน อืม อืม หอมแดง ปลูกเองกินเอง เต็มรถเข็นแล้ว เบิดแล้วตรงนี้อันนี้แค่สองหนาน แต่ว่าฝั่งนั้นยังบ่ทันได้ลกมันยังเขียวอยู่ แต่ว่ากระเทียมก็ยังบ่ทันได้ลกเนาะ นี่ หอมแดง สองหนานรถหนึ่ง อันนี้ต้นมันตายแล้วมัน มัดจุกบ่ได้ก็สิได้อันนี้แต่ว่าต้นที่มันอันนี้น่ะสิมัดตอกมัดจุกไว้ แล้วไปแขวนไว้เนาะเดี๋ยวตากให้มันแห้ง ไป เอาไปตาก แต่ละปีก็บ่ได้ขายดอก มีแต่ปลูกไว้กินเอง
อืมอืมอืม
ผึ่งตากลมเนาะ ถ้าตากแดดเดี๋ยวมัน ร้อน พี่น้องจ๋าได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี อืม นี่แน่ แต่ว่าอายหมอกยัง บ่จางอยู่เด้พี่น้อง อืม บ่เห็นแทบบ่เห็นแสงตะเวนเลยมื้อนี้